โลกใบนี้พอเป็น globalization หรือแม้กระทั่งตอนนี้ decoupling แล้วก็ตามแต่เศรษฐกิจทั่วโลกผูกกันหมดเลย และจากการที่จีนยิ่งใหญ่ขึ้นมากๆ ตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับต่ออินโดนีเซียประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับ อินโดนีเซียเองที่บอกนะครับว่าเป็นหนึ่งประเทศหนึ่งเดียวนะครับของภูมิภาคของเราครับที่อยู่ในกลุ่ม จี ทเวนตี้ เพราะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเลยนะครับในภูมิภาคของเรานี้ล่าสุดนี้นะครับได้มีการรายงานตัวเลขบอกว่าเสียตำแหน่งงานนะครับในอุตสาหกรรมสิ่งทอพูดง่ายมีการปิดโรงงานและเลิกจ้างงานนะครับในอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มไป สองแสนห้าหมื่น ตำแหน่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นข้อมูลนะครับของสมาคมผู้ผลิตเส้นใยและก็ของอินโดนีเซีย โดยคาดการณ์นะครับว่าจะมีตำแหน่งงานอีก ห้าแสน ตำแหน่งที่มีความเสี่ยงในการที่จะตกงานในปีนี้ โดยตำแหน่งนะครับหนึ่งในสี่ในภาคส่วนนี้หายไปในเวลาที่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจาก China Shock อธิบายง่ายๆเลยนะครับพูดง่ายสินค้าสิ่งทอจากจีนเข้าไปยังอินโดนีเซีย ผลก็คือทำให้คนเนี่ยเลือกซื้อสินค้าจากจีน โรงงานที่เป็นสิ่งทอแล้วก็เครื่องนุ่งห่มของอินโดนีเซีย ก็เลยไม่มีคนซื้อ พอไม่มีคนซื้อหรือว่าแผ่วลง ที่สุดก็ต้องปลดคนงานออก ถามว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งใหม่ไหม China Shock ไม่ใช่สิ่งใหม่ครับ เพราะว่าตำแหน่งงานใน ยู เอส หายไปนะครับในช่วงปี เก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย สองล้านสี่แสนตำแหน่งจาก China Wave ที่จีนนั้นเติบโตขึ้นมาด้วย ทีนี้การปิดตัวลงของโรงงานนะครับในสุรากาตานะครับไม่ใช่หลักฐานเดียวที่แสดงเห็นถึงความเสียหายนะครับจากการที่สินค้าจากจีนเนี่ยไหลทะลักเข้าไปสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หมู่บ้านลาเวยันครับที่มีอายุมากกว่า สิบห้า ปี ขึ้นชื่อเรื่องการทำผ้าบาติก เจอผลกระทบเช่นเดียวกันด้วย ครั้งหนึ่งครับพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นเขตแดนที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งในอินโดนีเซีย แต่ท้ายที่สุดตอนนี้ถ้าไปเดินนะครับพบว่าร้านรวงนี้ตบยุงครับเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปซื้อของแล้วกอร์ดอนแฮนสันศาสตราจารย์นโยบายทางการเมืองจาก Harvard Kennedy School บอกว่านี่คือ China Shock สองจุดศูนย์ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันนะครับว่า China Shock สามจุดศูนย์ จีนมีศักยภาพในการผลิตมหาศาลนะครับและตอนนี้จากการที่โดนัลด์ทรัมป์มีนโยบายในการปรับขึ้นภาษีนะครับ Tariff War ส่งผลกระทบให้จีนนั้นไม่สามารถส่งสินค้าอย่างสะดวกไปยังสหรัฐอเมริกาได้พอเป็นแบบนี้เองจีนจึงจำเป็นต้องมีการระบายสินค้าพวกเขาไปยังภูมิภาคอื่น และหนึ่งในนั้นก็คือภูมิภาคนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องบอกนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั่นคือทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับซึ่งโจไบเดนก็เดินหน้าต่อมา ตอนนี้คำถามก็คือว่าอาจจะบอกว่าอ้าวก็ถ้าเกิดว่าจีนไม่สามารถส่งสินค้าอย่างสะดวกเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาได้ อินโดนีเซียก็ส่งไปแทนสิก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ใช้คำว่าทั้งขึ้นทั้งล่อง สาเหตุเพราะตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศแล้วนะครับว่า สอง เมษายนจะมีการประกาศสิ่งที่เรียกว่า reciprocal tariff ถ้าสินค้าอะไรก็ตามแต่คุณเก็บเท่าไหร่สหรัฐอเมริกาก็จะโต้กลับด้วยการเก็บเท่าเท่าเดิม ก็มีความหมายว่าสินค้าจากอินโดนีเซียเองถ้าหากว่าส่งไปยังสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีแต้มต่อนะครับเพราะต้องเสียภาษีสูงขึ้น ผลก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่ที่มีอยู่ไม่สามารถที่จะระบายไปยังประเทศอื่นได้เลย สิ่งเหล่านี้เองครับก็เลยทำให้อินโดนีเซียนั้นเจอปัญหาทั้งขึ้นทั้งล่องด้วย แล้วตัดภาพกันมาเล็กน้อยครับแรงกดดันเหล่านี้ครับไปดูที่เม็กซิโกกันบ้างประธานาธิบดีนะครับคลาวเดีย ไชนบาวมของเม็กซิโกกล่าวเมื่อเดือนนี้บอกว่าประเทศของเธอจะทบทวนภาษีศุลกากรนะครับสำหรับสินค้าที่ขนส่งไปจากจีน บ้านเราเองนะครับหลังจากที่มีการถูกผลกระทบนะครับ สินค้าจีนหลั่งไหลทะลักเข้ามาก่อนหน้านี้บ้านเราได้มีการขยายจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่าห้าสิบดอลลาร์สหรัฐก่อนหน้านั้นนะครับได้รับการยกเว้นแต่หลังจากนั้นเจอผลกระทบจากทีมูแล้วก็พินตัวตัวด้วยมาเลเซียเองทำแบบเดียวกันครับขยายภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าราคาถูกที่ออนไลน์อินเดียเองเดินหน้ามาตรการต่างๆไปด้วยนะครับรวมถึงการสอบสวนการทุ่มตลาดสินค้าต่างๆนะครับเช่นเซลล์แสงอาทิตย์จากจีนแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ส่วนประกอบโทรศัพท์มือถือเวียดนามเองสั่งให้ทีมูกับชีอินกรุ๊ประงับการดำเนินธุรกิจในประเทศเมื่อปีที่แล้วอ้างอิงบอกว่าเอกสารการจดทะเบียนธุรกิจภาษีไม่ครบถ้วนก็เลยกลายเป็นเรื่องของสงครามการค้าที่ส่งผลกระทบโยงใยกันไปมาจีนสหรัฐอเมริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศต่างๆด้วยนะครับ
ซึ่งหุ้นอินโดนีเซียนะคะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ เจ เอส เอ็กซ์ Composite เนี่ยก็ลงไปแล้วราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้านับย้อนไป หนึ่ง ปีก็ลงไปแล้วราว สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะก็ถือว่าได้รับแรงกดดันจากมิติของเศรษฐกิจนะคะต้องบอกว่าจีนเนี่ยมาไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะก็คือมาทุกประเทศในอาเซียนจริงๆนะคะก็ผลกระทบก็แตกต่างกันไปจริงๆก่อนหน้านี้อินโดนีเซียก็พยายามจัดการเรื่องการที่สินค้าทะลักด้วยการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนนะคะที่มีราคาต่ำๆแล้วนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่ายังทานกระแสไม่ค่อยไหวนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ